สวัสดีค่ะ พวกเราสามสาววง ThreeJ ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาโชว์ดนตรีสามสามเพลงด้วยกันค่ะ เพลงแรกนะคะ เพลงเด็กประถมว้าวุ่นค่ะ เพลงเด็กประถมว้าวุ่นเป็นเพลงของพวกเราเองนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องทาง YouTube ได้ค่ะ ที่เพลงเด็กประถมว้าวุ่นเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
มันว้าวโอ้ยมันขึ้นคิดโอ้ยขึ้นมาสิแบบเธอ ฉันสวยจะตาย มันใจเกินร้อย แอบมองข้างข้างบ้าน นานนานนานเขาไม่รู้ แล้วดูตรงลูกต้นไม้ ชอบดูดูดู อยากจะดู ใจมันว้าวุ่นทุกเวลา เพราะมันอยากเห็นหน้าว่าว่าก็ยังดี ทำการบ้านให้เสร็จเพื่อเพื่อเดินหน้าต้นไม้ที่ข้างรั้ว วันนี้ให้เธอชวนทำตัวให้สวยในนะ เสื้อสีชมพู ปากต้องแดงดู ดัดให้งอนและคนตา นับเครื่องสำอางแง่มาไม่ขาดดูว่าวุ่น เธอต้องใจสุดๆในบรรดาเด็กประถม เห็นแล้วอยากเป็นลมกรีดให้เธอลง ฉันก็สวยที่สุดทุกสิ่งที่มีก็เลยว่าวุ่นทันทีในหัวใจ ว้าวุ่นค่ะว้าวุ่นค่ะว้าวุ่นค่ะ แอบมองเธอข้างบ้านกี่นานนานนานเขาไม่รู้ แอบอยู่ตรงประตูรับดูกองดูกองมา ชอบก็รู้รู้ยังก็รู้ใจมันว้าวทุกเวลา ก็มันอยากเห็นหน้าแววแววก็ยังดี ทำด้านน้ำให้เสร็จเพื่อไปรดน้ำต้นไม้ที่ข้างรั้ว วันนี้เห็นเธอชัวร์ต้องแต่งตัวให้สวยหน่อยนะ เธอไม่ชมพู ปากต้องแดงเลยดู อยากให้คอยได้พ้นตา จากเครื่องสำอางแม่มาและขาหรือว่า ฉันรักเธอสุดๆในบรรดาเด็กประถม เธออยากมาลองคิดให้ตลก ฉันก็สวยด้วยสิ ดูเซ็กซี่อย่างนี้ก็เลยว่าวันทันทีในหัวใจ ก็เลยว่าวันทันทีในหัวใจ ก็เลยว่าวันทันทีในหัวใจ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะเพลง วานเกยตื้นค่ะ พร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สอง
มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ้าช้างเจ้าปลาไว้ที่แขน มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายเดินลงเลยด้วยน้ำตาจงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ จะไม่ที่เสียใจ เพราะเราทำตัวเรา รักก็ขี้ลา ลงก็ขี้ลงแต่ถ้าชอบมามองก็คงไม่เข้าใจ ว่าฉันนั้นเป็นว่าที่เดิน เป็นน้ำตาแตกสลายและคงไม่ใจทะเล ฉันไม่เคยได้เรียนรู้มาก่อนแม่บังอ่อนถูกทำลายจนตกหลุมดวงใจของฉันช่างแสนระบมเรื่องร้ายที่ถูกลายจากปากเธอปากบอกว่ารักใจบอกว่าแค้นสุดท้ายไม่เหลือแลปล่อยฉันเก็บไปตายและฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอ น้ำลายกับคำลาที่กล่าวไว้ ว่า ว่ารักก็คือรักลวงก็คือลวงแต่ถ้าชอบมองมองก็คงไม่เข้าใจ ว่าฉันนั้นเป็นวานที่เกิด น้ำตาใจสลายและหมดไปใต้ทะเล เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกิด น้ำตาแตกสลายและหมดไปใต้ทะเล เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกิด น้ำตาแตกสลายและหมดตายเพราะรักเธอ
ต่อไปนะคะเพลงสุดท้ายเป็นเพลงของประเพณีก็คือเพลงลอยกระทงค่ะ ช่วยกันร้องได้นะคะ พร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ อืม อืม อืม
เดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ เดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งได้ชายหญิงส นุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวงลำวงวันลอยกระทงลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ขอบคุณค่ะ